ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม FC ยี่สิบสี่ เช่นเคยนะผมกับอ่าอัปเดตนะผมอัปเดตตัวเกมนะผมก็แน่นอนกับเช้าวันเสาร์ของเรานะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็เป็น ut birthday ทีมสองนะครับผมคอนเซปต์ก็คอนเซปต์เดิมเลยครับ เอานักเตะมาอัพ skill move กับ weak foot นะครับผมนะ ก็รอบนี้ทีม สอง ก็ดูจะ drop drop กว่าทีม หนึ่ง เล็กน้อยครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะ เดี๋ยวเริ่มที่ SBC ก่อนแล้วกันนะครับผม SBC นักเตะวันนี้ก็มีเข้ามาด้วยกัน สอง ตัวนะครับผม ตัวแรกก็คือชูเมนีครับตัวนี้ครับชูเมนีนะสุดยอดกองกลางแห่งเรอัลมาดริดครับตัวนี้ได้skill move สี่ weak foot ห้าครับผม work rate เป็น medium high ถือว่าไม่แย่ครับผม แต่play style เนี่ย intercept เนี่ยดีสำหรับ ซี ดี เอ็ม เนี่ยดีมากครับ แต่ bruiser ผมว่าใช้งานไม่ได้ชัดเจนแจ่งแจ้งขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ครับผมสำหรับในส่วนของ stat เนี่ยก็ถือว่าโอเคครับความเร็ว แปดสิบเจ็ด Defense เก้าสิบเอ็ด Physical แปดสิบเก้า ครับผม แล้วก็จ่ายบอลนี่ก็โอเคครับ Passing ได้ short pass กับ long pass ครับผม แต่ข้อติหลักๆเลยคือความคล่องตัวของมัน Agility กับ Balance ต่ำมากครับ Dribbling อะไรอย่างนี้ต่ำมาก แล้วก็เรื่องของการยิงในกรอบยิงไกลดีครับ ก็เป็น ซี ดี เอ็ม ทรงที่เราสามารถหาได้แบบไม่ยากครับ พูดตรงๆเป็น ซี ดี เอ็ม ทรงที่เราหาได้ไม่ยากครับ เป็นแบบยิงในกรอบไม่ดีแล้วก็ความคล่องตัวต่ำแต่ว่าตัวใหญ่ๆ ยืนหน้ากองหลังดักบอลแบบพวกโรดี้อะไรเงี้ยฟาบินโยดีแคนไรท์อะไรเงี้ยครับผมก็จะประมาณนั้น แต่ว่าชูเมนีเนี่ยผมไม่เชียร์ให้ทำเลยเพราะค่าทำมันแพงมากครับผมหนึ่งล้านเจ็ดครับผมค่าตัวเท่าๆกับเอ่อมาเกเลเล่ที่มาให้ทำเลยครับผมนะ ตัวนี้ที่quick step กับ bruiser ตัวนี้ดีกว่าด้วยครับผม แล้วก็ยังมีเอสเซียนเป็นทางเลือกอีกเอสเซียน ที วาย นะ เพราะฉะนั้นผมไม่เชียร์เลยครับสำหรับชูเมนี่ครับยกเว้นแต่ชอบมันมากจริงๆครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาก็เป็น SBC ก็คือริเบรี่ครับตัวนี้ถือว่าดี ตัวนี้ถือว่าดีครับ ค่าทำก็ประมาณล้านล้านแปดใช่ไหมเออน่าจะประมาณล้านแปดครับ ตัวนี้ได้take dribbling แล้วก็finesse shot ครับ แถม ห้าห้า ด้วยความเร็วอะไรก็โอเคครับ ยิงได้เลี้ยงได้ครับผม ตัวนี้ผมให้อ่าให้แนวคิดไว้ประมาณนี้แล้วกันว่าสำหรับริเบอรี่เนี่ยมันเป็นปีกครับ มันเป็นปีกที่ยืนได้แค่ แอล ดับเบิลยู แล้วส่วนใหญ่เราจะมีปีกกันอยู่แล้วครับนะมาตั้งแต่ยุคของยุคของจอร์ดเบส ที วาย แล้วหมดไปก็ยังมีแจสซินโยมาอีกนะผมก็เป็นปีกทั้งนั้นเลย ถ้าเราเอาง่ายคือถ้าเรามีปีกหลักล้านหนึ่งแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยเชียร์ให้ทำริเบอรี่เท่าไหร่ เพราะว่าสมมติเรามีแจสซินโยหรือเรามีชิโนล่าหรือเรามี จอร์จเบสเนี่ยแล้วเรามาทำริเบอรี่เนี่ยมันจะเก่งขึ้นเท่านี้ครับแต่คุณจะต้องเสีย fodder หลักเกือบเกือบสองล้านซึ่งคุณจะต้องเสีย fodder ประมาณนี้ครับคุณต้องเสียทรัพยากรประมาณนี้เพื่อนักเตะที่มันเก่งขึ้นกว่าเดิมแค่นี้ มันไม่คุ้มครับมันไม่คุ้มเก็บไว้อีกสัก สองสาม step สองสาม promo เนี่ยมันจะมีตัวที่เก่งกว่าประมาณนี้แล้วก็เสีย fodder เท่าเดิมประมาณนี้มาอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีแล้วก็ข้ามแต่ถ้าใครยังไม่มีใครยังใช้ปีกแบบราคา สี่ห้า แสนอยู่ริเบอรี่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมนะ โอเคในส่วนของ Objective ก็ไม่มีอะไรเลยครับมีนักเตะโง่ๆมาตัวหนึ่งครับชื่ออะไรผมยังลืมเลยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดซาวาเนียครับกากๆเลยครับตัวนี้ห้าห้าแต่ stat มาแบบกากๆเลยครับก็ถ้าใครว่างก็ไปทำเก็บไว้ขำๆก็ได้ครับผมนะ ในส่วนของ Evo เนี่ย ก็มีมาอยู่อันนึงอยู่ไหนวะ Skilled Wing Defense อันนี้ครับผมอันนี้ นะอันนี้ได้แบ็กซ้ายกับแบ็กขวาครับผมแล้วก็ได้ skill แล้วก็ได้ Whipped Pass มาก็ไม่แย่นะอันนี้ก็ไม่แย่ครับแต่ว่าเสียทั้งแสนหนึ่งไม่ค่อยคุ้มหรอกครับนะสำหรับอันนี้ Evo วันนี้ก็ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ครับผมนะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของนักเตะกันดีกว่าครับ นักเตะรอบนี้ก็มีเข้ามาหลายตัวเลยครับผมแต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูแต่ตัวที่มันน่าสนใจแล้วกันนะครับผมนะดูแต่ตัวที่น่าสนใจกันตัวไหนไม่น่าสนใจผมก็จะขออนุญาตข้ามๆไปแล้วกันมันจะได้ไม่เสียเวลาโนะนะครับผมโอเค เอ่อเคนนัสึนี่ก็ตัวมาใหม่นะครับตัวนี้ครับกากครับผมนะผมข้ามเลยนะตัวไหนกากากเมดเลนไนตัวนี้พอใช้ได้ครับใช้คำว่าพอใช้ได้เมดเลนไนถือว่าเป็นแบ็คมาตรฐานทั่วไปครับผมนะ เมดเลนไนมีสองตัวครับตัวหนึ่งเป็น skill move ห้า weak foot สี่ตัวหนึ่ง skill move สี่ weak foot ห้าครับผมนะตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะครับผมนะเลเจนเดอร์นะครับผมนะห้าสี่ครับผมนะตัวนี้ stat ก็โอเคนะ stat ก็โอเค play style ก็โอเคครับมี relentless กับ long ball pass ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกรดที่พอใช้ได้ครับผมนะครับ ถัดมาก็จะมี นะมันลายตาไปหน่อยอ่ามีลาสปาโดลี่ครับลาสปาโดลี่นี่ไม่ค่อยเก่งครับได้ finesse shot กับ Power Header ห้าห้า ก็จริงครับแต่ว่าความคมก็ไม่ได้กริบขนาดนั้นแถม long pass กากมาก Agility React ก็ไม่ดีครับผมนะ กากครับนะตัวนี้ก็ไม่เก่งครับอามีอูซิเลกิ <laughs> คือชื่อมันอ่านยากครับผมขออภัยด้วยนะครับผมนะตัวนี้ก็ไม่เก่งครับมีบุตรชานันบุตรชานันนี่พอได้สำหรับปีกครับผมแต่ weak foot ต่ำไปหน่อยครับแต่ว่า whipped pass กับ quick step ก็เป็นสายเปิดบอลก็ถือว่าพอใช้ได้ครับผมนะถัดมาเป็นชอร์ดี้อัลบาครับชอร์ดี้อัลบาตัวนี้ผมว่ามันก็ stat มันก็ไม่ได้ถึงกับแย่ครับแต่ไม่ได้ดีคือเรามีจิลมอโดที่มาเป็น เอส บี ซี โหแบ็กซ้ายเราเพียบครับมีดีกว่านี้เยอะมากครับ อ่าชอร์ดี้อัลบานี่เอาไว้ลิงก์เมสซี่แล้วกันนะถ้าจะมีประโยชน์ก็ครับนะ ถัดมาที่ดันจูมาครับผมนะ ดันจูมาตัวนี้ได้ weak foot ห้าครับ ดันจูมาครับ ยิงในกรอบคม แล้วก็ความคล่องตัวอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ จ่ายบอลแย่แล้วก็มีความเร็วครับ ได้ rapid กับ power shot ก็พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้ เปิดมาได้ก็พอใช้ได้ครับ ตัวนี้จะดูดีกว่าดันจูมาเล็กน้อยครับ โจนาธานเดวิด แต่ play style จะค่อนข้างกลัวครับ คือดูดบอลทองกับจิเวล่าทองครับ แต่ว่าคมมากในกรอบแล้วก็หนาใหญ่ครับ แล้วก็ไม่คล่อง เป็นสายไถที่แท้ true ครับ แล้วก็ได้ ห้าห้า ครับ ตัวนี้โอเคครับ โจนาธานเดวิด ถัดมาจะมีเกโยโรครับผม เกโยโรตัวนี้มี ห้าสี่ กับเอ้ยห้าสาม กับ สามห้า ครับผม skill move ห้า weak foot สาม ผมแนะนำเป็นตัวที่ weak foot ห้า จะดีกว่านะครับผม มี สองเวอร์ชันนะครับผมนะ ได้ Anticipate กับ Relentless ทองครับผม เป็นกองเต้เลยทรงแม่งคือกองเต้เลยครับ คือยิงบอลกากครับ จ่ายบอลกลางไปทางดีครับ แล้วก็แย่งบอลเก่งครับ แล้วก็มีความเร็วเน้น speed ต้นครับ มันคือกองเต้หญิงเลยครับนะสำหรับตัวนี้ครับผมนะ ถัดมาก็จะมีมิลิเตาครับอ้าวเปิดผิดมิลิเตาครับตัวนี้ได้ Anticipate กับ Aerial ครับผมนะ ความเร็วถึงครับ defense ดี physical ดี แต่เตะนิดนึงครับ composure ต่ำไปหน่อย แต่ก็เก่งแหละครับตัวนี้ใช้งานได้แน่นอนครับผมนะ ถัดไปก็จะเป็นมาปี้ลีออนครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ได้ weak foot ห้าก็จริง Anticipate ก็จริง แย่งบอลเก่งจริงครับ แต่ physical ไม่ถึงครับ ตัวเล็กด้วยครับสำหรับ ซี บี นะ แล้วก็ความเร็วต่ำด้วย จะไปเล่น ซี ดี เอ็ม ก็ vision ก็ไม่ถึงครับ ตัวนี้ไม่ค่อย work ครับในมุมมองของผมนะ ถัดมาสเวนสันตัวนี้ใช้ได้ครับได้ ห้าห้า ยิงกลางๆ จ่ายบอลกลางๆ ไปทางดีนะ แต่ว่าเร็วครับ แล้วก็พิ้วครับ แถมได้ ห้าห้า ครับ แล้วก็ได้ rapid ทองด้วยครับ chip shot นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ เป็นปีกใช้ง่าย ห้าห้า ด้วยตัวนี้ ถัดมาครับมาโคร้อยมาทุกปีครับ ตัวนี้ skill move ห้า weak foot สี่ครับผมนะ stat ดีหมดนะ ติดเรื่องความเร็วอย่างเดียวครับ dribbling ดี passing ดี shooting ดีครับ ความเร็วมีแค่ speed ต้น เป็นทรงแบบ ซี เอ เอ็ม แบบเมสซี่ครับผมนะ แต่ได้ ห้าสี่ เท่านั้นครับตัวนี้ แล้วก็ play style ได้ดูดบอลทองกับ incisive ครับ ก็ภาพรวมก็ยังขาดอยู่หลายอย่างครับ มูดริก มูดริกตัวนี้ ห้าสี่ หรือกับ สี่ห้า ครับ มี สอง เวอร์ชันครับ เป็นทิวาล่ากับ rapid ครับ ก็โอเคนะ แบบมี quick เต็มเงินครับ ตัวนี้ความเร็ว เก้าสิบเจ็ด เร็วมากครับ ยิงในกรอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จ่ายบอลกลางไปทางแย่ครับผม แล้วก็พริ้วครับ เน้นเร็วกับพริ้วครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับเนี่ย คิงส์ลีย์โคมองที่มาให้ทำตัวนี้จะดูดีกว่าครับผมนะ ถัดมามูดดิตมี สอง เวอร์ชันนะครับผม ตัวนี้ของดีครับกอเรสกาครับ ของดีแม่งทุกภาคอะ <laughs> ห้าสี่สี่ห้า ครับ stat อย่างเถื่อนครับ มีวิ่ง แปดสิบเจ็ด กับ defense แปดสิบแปด ที่เหลือหลัก เก้าสิบ ขึ้นหมดครับ จ่ายบอลดียิงในกรอบได้ยิงไกลได้ครับผม ความคล่องตัวก็ดีกว่าชูเมนีด้วยครับ defense ก็ถือว่าดีเลย physical แล้วก็วิ่งเร็วด้วยครับผมนะ intercept กับ ping pass ถือว่าสวยเลยครับ มี ห้าสี่ กับ สี่ห้า กอเรสกาดีทั้ง สอง ตัวเลยครับ ถัดมาโฟเดนครับผม โฟเดน สี่ห้า ครับผม ความเร็ว เก้าสิบสอง ไปหนัก speed ต้นเหมือนเดิมครับ แต่ยิงคมแล้วนะ ยิงในกรอบคมแล้วครับผม แล้วก็ dribbling ดีอยู่แล้ว ตามสไตล์โฟเดน แถมจ่ายบอลดีขึ้นมาครับ ได้ finesse shot ปั่นบอลดีครับ แต่ว่า trickster นี่ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้งานครับมาสำหรับโฟเดนนะผม โฟเดนเหมือนจะมีแค่ Weak foot ห้า ตัวเดียวนะ เหมือนจะไม่มี skill move นะ ใช่ครับ ถัดมาครับเดยองตัวนี้เหมาะกับมันมากเลยครับ ได้ Incisive กับ Anticipate ครับผมแย่งบอลเหนียวครับจ่ายบอลสามเหลี่ยมดีครับ เป็นตัวไว้แงะบอลหน้ากองหลังแล้วก็ออกบอลแม่นยำครับผมจ่ายบอลดีครองบอลเหนียว ความเร็วโอเค defense ดีครับสิ่งที่แย่คือเรื่องจ่ายบอลเอ้ยเรื่องยิงบอลเหมือนเดิมครับสำหรับเดยอง แต่ภาพรวมถือว่าดีมากครับ สี่ห้า แล้วก็ work rate high high ครับเดยองครับ ถัดมาซาดิโอมาเน่ครับตัวนี้ ห้าสี่ ครับได้ quick step กับยิงแรงครับผมก็ไปเล่นแนวกองหน้าดีกว่า เพราะ long pass มันต่ำครับไปเล่นเล่นแนวกองหน้า แต่ถ้าถามเล่นปีกได้ไหมก็เล่นได้นะ เร็วคม จ่ายบอลสั้นดีแล้วก็พิวครับตามสไตล์มาเน่เลยแถมมีของแถมก็คือ jumping heading act มันสูงด้วยครับมงแอบมงบอลได้ด้วยครับผมนะมี rapid quick step เก่งอยู่แล้วครับมาเน่นะสองเวอร์ชันเลยครับแล้วก็ตัวแบกครับผมบังโมซาร่าครับ ห้าสี่ กับ สี่ห้า ครับ วิ่ง เก้าสิบสาม shooting เก้าสิบสอง dribbling เก้าสิบ ไอ้ dribbling เก้าสิบสี่ passing เก้าสิบ ครับ จ่ายดียิงคมพริ้ว แล้วก็เร็วแถมไถเก่ง มี rapid อันนี้ก็ของดี finesse shot ก็ของดีครับ โคตรจวดตัวนี้โหดสุดแล้วครับนะสำหรับนักเตะธรรมดาครับ เดี๋ยวเราไปดูไอคอนต่อแล้วกันนะครับผมนะ ในส่วนของไอคอนก็มีมาไม่กี่ตัวครับผมนะ ตัวแรกก็เริ่มที่ปีแรสครับ ห้าสี่ กับ สี่ห้า แต่ stat ไม่ค่อยถึงครับ finishing ดีนะ พี่แกมี finesse shot ทองครับ เป็น skill เกี่ยวกับการปั่นครับ finishing ดีครับ ปั่นในกรอบคม แต่ถ้าถอยมานอกกรอบจะไม่ดีแล้ว เพราะ long shot พี่แกแค่ แปดสี่ ครับ curve แปดเจ็ด shot power แปดสอง ออกมาปั่นนอกกรอบจะไม่ค่อยดีแล้ว มี สี่ห้า กับ ห้าสี่ ครับ ส่วน trickster เนี่ยผมไม่ค่อยชอบ เพราะผมแทบไม่ใช้เลยครับผมนะ แต่ถ้าใครใช้ก็อาจจะชอบก็ได้ครับผม แต่ว่าใช้ยากครับนะ ปีแรกก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค กลาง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 ๆ มันไม่ได้ถึงขั้นใช้งานไม่ได้ครับผมนะ ถัดมาตัวถัดไปก็จะเป็นเอียนไรครับผม ตัวนี้จะคล้ายๆมาเน่ครับ มี สี่ห้า กับ ห้าสี่ เหมือนกัน แต่เอียนไรจะตัวเล็กกว่า จะเป็นแบบผอมบางกว่าครับผมนะ มาเน่จะครบเครื่องกว่านะเอียนไรก็เป็นมาเน่เมื่อกี้ที่ preview ไปแล้วก็drop drop ลงมาหน่อยครับ แต่ก็ใช้งานได้นะเพราะความเร็วมันดีแล้วก็ยิงคมครับ อย่างน้อยเร็วคมแล้วมี rapid เนี่ยมันใช้ง่ายครับผมนะเพราะมันวิ่งเร็ว แล้วก็เพิ่ม boost เวลาโดนเบียดด้วยเวลาวิ่งครับผม ถัดมาซานเนติครับมี สอง เวอร์เหมือนกันสี่ห้า กับ ห้าสี่ ครับ ตัวนี้เล่น ซี เอ็ม ได้แต่ผมไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันยิงบอลไม่ได้เลยครับ finishing หกสิบสอง ครับ แล้วก็long shot แค่ ห้าสิบเอ็ด คือยิงบอลไม่ได้เลย แถม vision ต่ำครับ แปดสิบสาม จ่ายบอลไม่ดีต่างหากครับ ตำแหน่งที่เหมาะกับมันคือแบ็คครับสำหรับผมคือแบ็คเลยเท่านั้นครับสองฝั่งอยากจะให้มันเล่นฝั่งไหนก็เลือกเอาครับผมมีrelentless กับ whipped pass ก็เหมาะกับแบ็คแล้วล่ะ แล้วก็มีพวกค่าเอ่อ play style ที่มันเกี่ยวกับกองหลังนะครับผม ถัดมาครับเนสตาตัวนี้ไม่ไหวครับนะ วิ่ง แปดสิบเอ็ด defense เก้าสิบห้า แต่ play style กากมากครับผม ได้ bruiser ทองกับสไลด์ทองไม่ดีเลยครับ defense ดี แต่ว่าความเร็วก็ไม่สูงครับ ภาพรวมคือใช้ได้แต่อย่าใช้เลยครับ มีตัวอื่นดีกว่านี้เยอะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับผมตัวตึงผมเลยครับ น้องลาอูลนะครับผม ตัวนี้ได้ ห้าห้า ครับผมความเร็ว เก้าสิบเอ็ด shooting เก้าสิบสี่ ครับ passing แปดสิบแปด นะ เร็ว เลี้ยงบอลดี ยิงบอลคม ใกล้ได้ไกลได้จ่ายบอลดีครับเหลือติดอย่างเดียวคือจ่ายจ่ายยาวครับแถมหม่งบอลได้ด้วยครบเครื่องครับลาอุนถ้าติอย่างเดียวคือจ่ายยาวครับครบเครื่องครับครบเครื่องเลยลาอุนของดีเลยครับ ถัดมาก็จะมีอาบิลี่ครับตัวนี้ ห้าสี่ กับ สี่ห้า ทรงประมาณสวะครับเป็นสวะเวอร์ชันอัปเกรดครับผมได้ Anticipate กับ Take Deep นะตัวนี้ผมว่าผมเชียร์ไปยืนเป็น ซี ดี เอ็ม แล้วก็ล้วงบอลพาบอลขึ้นไปข้างหน้ามันทรงมันสไตล์มันจะคล้ายๆกับสวะเลยครับตัวนี้ก็เก่งอยู่ครับ แล้วก็ตัวตึงของ promo นี้ครับปีโลครับผมนะ ห้าห้า ครับผม passing เก้าเก้า นะครับผมเป็นมิดฟิลด์สายเลี้ยงบอลจ่ายบอลที่แท้ true เลยนะผมแถมตัวนี้มีแย่งบอลเพิ่มมาด้วย defense สูงกับ แปดสิบห้า ก็เก่งอยู่แล้วครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันครับก็คือสตอยขอบครับตัวนี้ได้ ห้าห้า ครับผม ห้าห้า นี่คือสุดแล้วสำหรับ ตัวรุกนะ เล่นปีกซ้ายได้ปีกขวาได้กองหน้าได้ครับผม playstyle take deep ดีมากมี playstyle เงินยิงหมดเลยครับแต่ที่อันนี้อาจจะใช้ได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างครับสำหรับ first touch ทองครับแต่ว่าในเรื่องของ stat นี่ถือว่าสุดครับคมเร็วจ่ายบอลดีด้วยแล้วก็พริ้วด้วยครับครบเครื่องครับสตอยขอบครับตัวนี้หนาๆตันๆด้วยตัวตัวเล็กนะแต่หนาๆตันๆครับแล้วก็สุดท้ายครับเปเล่ตัวนี้ก็ไม่ต้องสืบครับได้ ห้าห้า มาก็คือจบครับแต่ขอตินิดนึงเถอะเปเล่เนี่ยมันโหดสัตว์อยู่แล้วแต่ขอตินิดนึงเถอะ อี เอ มันเอา ping pass มาให้ทำไมครับคือถ้าเราจะไปเล่นศูนย์หน้าเนี่ยผมว่า Take Deep Quick Step Take Deep Rapid หรือ Take Deep Finesse Shot อะไรก็ได้ครับที่มันไม่ใช่ ping pass ครับพอ ping pass เนี่ยความรู้สึกเรามันจะให้มันไปอยู่ในตำแหน่งของ ซี เอ เอ็ม มากกว่าครับเป็น ซี เอ เอ็ม มากกว่าแต่ถ้าเป็นผมนะผมได้เปเล่ ห้าห้า มาผมเอายืนหน้าแน่นอนครับแค่แอบเสียดายตรงที่มันออกมาเป็น ping pass ทองแค่นั้นครับ อี เอ คงจะออกแบบมาให้มันเป็น ซี เอ เอ็ม มากกว่านั่นแหละนะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีม สอง ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวผมให้ดูหน่อยแล้วกันผมเปิดอันนี้ให้ดูหน่อยแล้วกันว่า เอส บี ซี ที่มันจะมาเนี่ยมัน leak มาเลยนะมันมีมันไม่ใช่ leak ครับขออภัยคือ อี เอ มันปล่อยออกมาเองเลยไม่ใช่ข้อมูล leak ด้วยนะครับผมเป็นข้อมูล Official เลยนะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อยแล้วกันครับผมนะก็สำหรับใครที่รอตัวอะไรอยู่ก็จะมาตามนี้เลยครับผมนะวันวันนี้ก็มีชูเมนี่กับซาวเนียใช่ไหมพรุ่งนี้จะมีคาชาลาอุยสองเวอร์ชันครับก็น่าสนใจฮาจี้ก็น่าสนใจครับลีดเจมมาวันจันทร์ครับเด็กเชลซีต้องรอครับส่วนไอ้สามตัวหลังช่างแม่งครับ <laughs> วันอังคารวันพุธวันพฤหัสช่างแม่งครับนะโอเคก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลครับสำหรับโปรโมนี้ครับผมนะก็เดี๋ยวผมแถมเปิดแพ็คให้หน่อยแล้วกันผมมีเปิดแพ็คไปนิดนึงเดี๋ยวผมแถมไฮไลท์เปิดแพ็คผมให้หน่อยแล้วกันครับผมนะยังไงก่อนจากกันครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอีด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบพระคุณครับผม bye bye ครับ bye bye จ้า เฮ้ยมาแล้วเว้ยดีๆสกอตแลนด์ ซี เอ็ม ใครวะ เอ๊ะใครวะ ไอสัตว์ลิตเติ้ลไส้ใน ใครวะเนี่ยไอเฮียซาลี่เอมิลี่เหรอไอตัวนี้มันเคยเทพนี่ ตัวนี้เคยเทพนี่ครับ ตัวนี้เคยแพงนี่ยังแพงอยู่ปะ เย็ดแม่ตัวละแปดแสนเลยเหรอ เฮ้ย ไอเฮียหน้าก็ไม่สแกนครับไอสัตว์ finishing เจ็ดเจ็ด แพงอะไรวะ ยุคนี้แล้วนะ แพงอะไรวะ แปดห้าคูณสอง untrade มาเว้ยดีดี เยอรมันก็เล่นกล้าไปโห จี เค เหรอใครวะไอ้เฮียเซเกนไส้ในใครวะ ไส้ในก็เล่นกล้าไป ดีดี โอ้โหชอเดียวบ้า ไอสัตว์เอ้ยต้องมาแล้วล่ะซองนี้ครับ มาหน่อยเว้ย แปดสี่คูณยี่สิบครับ จัดไป มาเว้ยดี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  โอ้โห ใครวะเนี่ย ใครวะ ไอ้เฮียคูดันนันจี้ไส้ในใครวะ คูดันนันจี้ออกมาทำเฮียอะไรเนี่ย ไส้ในใครวะ ใครวะไอ้เฮียดันจูหมาไอ้เฮีย ได้ดันจูหมา ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยลาปิดกับยิงแรงครับ ดันจูหมา ตัวเทพอีโวตอนต้นภาคครับ ไส้ในมีไอคอนบอไอคอนมันจะหลบอยู่หน้าสองครับ ไอ้เหี้ยมีเคนนัตสึอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยมีเดอะบอยด้วยมั้ยกูได้เดอะบอยไปแล้วครับไอ้เหี้ยถ้ามาวีก่อนครับ ดู ไอคอนมันชอบหลบอยู่อีกหน้าหนึ่งครับ มีปะ มีหน่อยเหอะไอ้เหี้ย ไม่มีว่ะไอ้เหี้ยทองล้วนเลยครับไอ้เหี้ย แม่งไม่สนุกเลยว่ะไอ้เหี้ย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า